ซื้อกระเทียมมาจากตลาดจะเก็บยังไงไม่ให้กระเทียมเป็นเชื้อรา มาดูอีกหนึ่งวิธีครับผม ที่จะจัดการกับเชื้อราไม่ให้มันขึ้นกระเทียมครับผม มีแค่สองอย่างครับใช้แค่สองอย่างนะ อย่างแรกแก้วหรือว่าขวดโหลหรือว่าอะไรก็ได้ที่มีฝาปิดครับ ถ้าไม่มีก็ใช้แก้วครับผม อย่างที่สองทิชชู่ครับ ใช้สามครับไม่ใช่ใช้สอง อย่างที่สามคือเกลือครับผม เอาทิชชู่ออกมาหนึ่งแผ่นครับผม แล้วก็เทเกลือครับ อ่ะนี่ ใส่เลยแล้วก็พับครับผม นี่พับได้แบบนี้ปุ๊บแล้วก็เอาไว้ที่ก้นแก้วเลยครับผม นี่ รองก้นแบบนี้นะครับผม หลังจากนั้นก็ใส่กระเทียมไปปกติครับ ถ้ามีขวดโหลหรือว่าขวดกล่องพลาสติกหรืออะไรก็ได้นะครับผม แต่ของผมไม่มีครับ มัน ไม่มีจริงๆ อ่ะใส่ได้ประมาณนี้ครับผม หลังจากนั้น หา อะไรมาปิดครับผมนี่ลักษณะนี้ แล้วก็ ใช้ยางรัดหรือว่าถ้าไม่มีก็ใช้เชือกครับผม เวลาเราจะเอามาใช้ก็เอาใช้ปกติ แล้วก็ เวลาเก็บก็เก็บแบบนี้ครับผมอ่ะวิธีเก็บก็เก็บไว้ด้านนอกครับผมเนี่ยด้านนอกปกตินะครับผม นี่แบบนี้นะครับผมนะฮะง่ายๆถ้ามีกล่องพลาสติกหรือว่าขวดโหลอะไรเนี่ยยิ่งดีเลย แต่ของผมไม่มีก็เลยใช้เป็นแก้วแบบนี้นะครับผม อย่าลืมครับผมป้องกันเชื้อราไม่ให้ขึ้นกระเทียม ง่ายๆด้วยการแค่ทำแค่นี้ครับผม ใครชอบไอเดียนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ